สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านนะครับ หลายๆคนก็คงจะรู้จักรถแบรนด์โตโยต้านะครับ และฉายาของโตโยต้านั้นก็คือเรื่องของความถึกทนนั่นเอง และสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ ห้ารถยนต์ถึกทนจากค่ายโตโยต้าราคาไม่เกินแสนนั่นเองนะครับ จากหัวข้อแล้วหลายๆคนก็คงคิดตามนะครับ ว่ามันมีรุ่นไหนกันบ้างว่าตอนนี้ก็ยังไม่ต้องคิดนะครับ ลองไปดูกันก่อนนะว่ามันมีรุ่นอะไรกันบ้าง และถ้าขาดเหลือรุ่นไหนก็เติมให้ผมด้วยละกันนะครับ และรุ่นแรกที่เราจะพูดกันในคลิปนี้นะครับ จริงๆแล้วจะเรียกว่ารุ่นก็ไม่ได้นะ ต้องยกมาทั้งตระกูลเลยสำหรับรถตระกูลนี้เนี่ยมีหลายรหัสตัวถังมากๆในบ้านเรานะครับ ในช่วงยุคสมัยหนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่าฮิตโคตรๆเลยนะ คือตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ขึ้นมาถึงปี สองพัน ซึ่งรถที่ผมจะพูดถึงนะครับ มันก็คือ Toyota Corolla นั่นเองนะครับ อันนี้จะยกในตระกูล เอ อี ขึ้นมาพูดแล้วกันเนาะ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าอาจจะยกมาไม่ครบทุกรุ่นของ เอ อี นะครับ ก็อาจจะเอามาแค่บางรุ่น รุ่นที่ยังพอไปต่อได้ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งรหัสตัวถังเนี่ยก็จะมี เอ อี เก้าสอง เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ เอ อี หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ จริงๆ หนึ่งหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็มีนะ ก็เป็นบอดี้คล้ายๆกันเกือบจะหมดนะครับ สำหรับคนที่งบน้อยเลยเนี่ยก็จะแนะนำเป็น เอ อี เก้าสอง หรือว่า Toyota Corolla Doraemon นะครับ ที่เรียกได้ว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะถูกที่สุดในกลุ่มนี้เลยนะ ราคาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปจนถึง สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แม้จะดูว่าบอดี้นี้อาจจะเก่าไปสักหน่อยนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่ามันยังพอไหวกับการใช้งานทั่วไปนะ ก็เรียกได้ว่าไม่กินข้าวลิงแน่นอนนะ เรื่องของอะไหล่ต่างๆนะครับ อย่างอะไหล่เครื่องยนต์หรืออะไหล่ตัวถังต่างๆ ก็หาได้ไม่ยากนะครับ เรียกได้ว่าหาง่ายเลยนะ สำหรับโฉมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับคนที่มีงบไม่มากนะครับ แต่ถ้ามีงบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนะ ตั้งแต่ สามหมื่นห้าพัน บาทจนถึง ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้บอดี้ที่ใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็เป็นบอดี้ยอดนิยม นั่นก็คือ Toyota Corolla สามห่วง หรือว่า เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง นั่นเอง และบอดี้นี้นี่เองนะครับที่สร้างชื่อให้กับทางค่าย Toyota เรียกได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยยอดขายถล่มทลายกันในช่วงนั้นเลยนะ สำหรับปัจจุบันเองตัวรถก็ผ่านมาเกือบๆสามสิบ ปีได้แล้วนะครับ ก็ยังเห็นบนถนนกันอยู่เยอะมากๆเลย แม้กระทั่งวัยรุ่นในปัจจุบันก็นิยมนำไปแต่งกันนะ จริงๆแล้วนอกจากมีเครื่องยนต์ที่ทนทานแล้วก็ยังมีอะไหล่แต่งต่างๆนะครับ ที่ค่อนข้างจะรองรับมากๆ คือเป็นอะไหล่ญี่ปุ่นส่วนหนึ่งด้วยนะ หรืออะไหล่เทียบอะไหล่เทียมต่างๆ มันก็พอมีให้เราจับต้องกันได้ แม้ว่าช่วงนี้อะไหล่ญี่ปุ่นของตระกูล เอ อี จะแพงขึ้นไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังเรียกได้ว่าจับง่ายกว่าอะไหล่ของ อี จี สาม ดอ นะ คือราคาก็คงไม่ได้สูงเวอร์แบบนั้นนะครับ จากเท่าที่ผมลองไปเช็คดู เรื่องของอะไหล่เครื่องยนต์เองก็ไม่ต้องห่วงนะครับ บล็อกเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยคือ สี่ เอ เอฟ อี เครื่องยนต์ในตำนานนั่นเอง คือทนทานหายห่วงตามชื่อของสามห่วงเลยนะคือเรื่องของอะไหล่เองก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะมันมีเยอะมากๆ ส่วนเรื่องของความทนทานเองก็พิสูจน์กันมาเยอะมากๆแล้วนะครับ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ เรียกได้ว่ามันคุ้มค่ากับคนที่มีงบจำกัดจริงๆนะครับ สำหรับ เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง และในงบที่ใกล้เคียงกันนี่เองนะ ที่มีอีกสองบอดี้ให้เราเลือกสรร ไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla หน้าหนูตูดเป็ด และ Toyota Corolla High Torque ในช่วงเวลานี้นะ สองรุ่นนี้เนี่ยจะมีราคาที่ใกล้เคียงกับ เอ อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือ Toyota สามห่วงมากๆนะ ก็เรียกได้ว่ามีปีที่ใหม่กว่า แต่กลับราคาใกล้ๆเคียงกันนั่นเอง แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ สำหรับจะเล่นรถตระกูลนี้ เพราะว่าเรื่องของการเป็นอดีตแท็กซี่นั่นเอง หรือว่าเรียกง่ายๆว่าแท็กซี่ปลดป้ายนั่นแหละ เพราะว่าตัวรถอาจจะช้ำมากกว่ารถบ้านปกตินะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่ารถแท็กซี่ปลดป้ายมันไม่ดีนะ เพราะว่าถ้าคุณได้มันในราคาที่ถูกมากๆนะ มันก็จะคุ้มค่าในอีกทางหนึ่งนั่นเอง แต่ถ้าเราได้ในราคาที่สูงเท่ากับรถบ้านทั่วไปเนี่ย มันก็ดูยังไงมันก็ไม่คุ้มนะครับ สำหรับตรงนี้เนี่ย เป็นผมเนี่ย ก็คงจะเอาไปซื้อแท็กซี่ที่ปลดป้ายใหม่ๆ ยังไม่ทำสียังไม่บิ้วอะไรเลยนะ แล้วก็มาทำเป็นรถแต่งเองจะดีกว่า รุ่นที่สองนะครับ ชื่อของมันก็คือ Toyota Corolla Altis หน้าหมู หรือว่าบางคนก็จะเรียกมันว่าโฉมตาถั่วนะ อีกหนึ่งรุ่นที่ใครหลายๆคนมักจะแนะนำสำหรับคนที่ต้องการจะหารถมาใช้งานหนักๆ ใช้งานทนทานสักคันหนึ่ง เจ้า Altis หน้าหมูเนี่ยจะเกิดในช่วงต้นยุค สองพัน นะครับ ถ้านับตามปีแล้วก็ยังไม่ค่อยเก่าเท่าไหร่นะส่วนเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยมีสองขนาดให้เลือกนะครับ ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรในรหัส สาม แซด แซด เอฟ อี แบบ สี่ สูบ และ หนึ่งจุดแปด ลิตรในรหัส หนึ่ง แซด แซด เอฟ อี แบบ สี่ สูบ และสำหรับบอดี้นี้เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะว่ามันคือแท็กซี่ยอดนิยมของบ้านเรานั่นเอง แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท็กซี่ทั้งหมดน่าจะเป็น Altis นะครับมันเลยทำให้เจ้าหน้าหมูเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเข้าไปเป็นแท็กซี่กันซะส่วนใหญ่ ดังนั้นมันเลยทำให้เราเห็นแท็กซี่ปลดป้ายกันเยอะมากๆในตลาดมือสอง ช่วงนี้เองก็จะเห็นขายกันต่ำกว่าแสนแน่นอนนะครับสำหรับหน้าหมู แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นแท็กซี่ปลดป้ายซะส่วนใหญ่ด้วยนะ ราคามือสองของมันเนี่ยอยู่ตั้งแต่ สองหมื่น บาทขึ้นมาจนถึง แปดหมื่น บาทเลยทีเดียว เรียกได้ว่าราคาขึ้นอยู่กับสภาพนั่นเอง ถ้าเก็บมาเกือบจะครบทุกจุดแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าเขาขายกันเกือบเกือบแสนเหมือนกัน สำหรับวิธีการดูแท็กซี่เก่าหรือว่าแท็กซี่ปลดป้ายไม่ยากเลยนะครับ หลักๆเราสังเกตได้จากป้ายทะเบียนที่เป็นการจดใหม่นั่นเอง เลขมันก็จะเหมือนรถใหม่ๆหน่อยนะ ราวๆ สี่ห้า ปีนี้อะไรแบบนี้ หมวดของป้ายน่าจะเป็นพวก หนึ่งก สองก จนถึง แปดก อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการจดป้ายแบบใหม่ และถ้าสังเกตภายในตัวรถเองเนี่ย ทางเรื่องของเบาะ เรื่องของตัวแผงประตูอะไรแบบนี้เราก็พอดูออกนะครับ หรือลองสังเกตที่คอนโซลหน้ารถดูก็ได้นะครับ ว่าเขามีพรมปิดหรือว่ามีรอยเจาะมิเตอร์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็จะพอช่วยดูได้ส่วนหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็ต้องเปิดดูแน่นอน นั่นคือห้องเครื่องนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะดูได้จากการวางเครื่องนะครับ ว่ามันมีรอยน็อตรอยอะไรหรือเปล่า หรือถ้าไม่อยากดูลึกขนาดนั้นก็ดูน็อตต่างๆตามคานรถก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้เหมือนกัน และสุดท้ายเองเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดูที่ด้านท้ายรถตรงกระโปรงท้ายอะไรแบบนี้นะครับ ก็ดูเรื่องของการติดแก๊สมา หรือว่าจะดูเรื่องของการถอดแก๊สออกนะครับ ตรงนี้ก็สังเกตจากรอยเจาะนั่นเองนะครับ ว่ามีการเจาะท่อแก๊สหรือเปล่านะ จริงๆแล้ว แอล พี จี น่าจะดูง่ายกว่า เอ็น จี วี นะสำหรับเรื่องแก๊ส แต่จริงๆแล้วผมมั่นใจว่าหลายๆคนก็ดูออกนะครับว่าปลดป้ายหรือไม่ปลดนะ คือมันดูไม่ยากนั่นเอง แต่ในช่วงปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ เราจะเริ่มเห็นออติสหน้าหมูที่เป็นรถบ้านแท้ๆ ลงมาเหลือหลักหมื่นกันได้บ้างแล้ว แม้อาจจะหายากซะหน่อยนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีเลยนะ ดังนั้นขึ้นอยู่กับผู้ซื้อมากกว่านะครับ ว่าจะซื้อมาทำอะไร ถ้าใช้งานเดิมๆแต่งนิดหน่อยเนี่ย แนะนำให้หันไปทางรถบ้านน่าจะจบกว่าแต่ถ้าต้องการนำมาแต่งซิ่งวางเครื่องใหม่อยู่แล้ว หรือว่าจะจัดสภาพภายในใหม่ใส่เบาะบายเบาะซิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เนี่ยผมว่าแท็กซี่ปลดป้ายอาจจะได้เปรียบกว่านะ เพราะเรื่องของบอดี้ตัวรถที่ถูกมากๆ ยังไงเราก็ต้องวางเครื่องใหม่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ดังนั้นแท็กซี่ปลดป้ายจึงคุ้มกว่าถ้าจะนำมาทำเป็นรถแต่งนั่นเอง รุ่นที่สามชื่อของมันก็คือ Toyota Soluna โฉมหยดน้ำนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าหยดน้ำเนี่ยก็น่าจะเป็นชื่อเรียกของไฟด้านท้ายตรงไฟถอยหลังของ Toyota รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใครจะมาถามผมว่ามีเงิน ห้าหมื่น บาทจะซื้อรถมือสองอะไร ผมก็คงจะแนะนำรุ่นนี้ไปแน่ๆนะครับ จากที่เคยขับขี่และได้ลองครอบครองบอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้มันทนทานไม่แพ้สามห่วงจริงๆแถมตัวปีก็ใหม่กว่าสามห่วงในราคาที่ใกล้ๆกันอีกด้วยนะ และที่สำคัญถ้าใครกำลังกังวลเรื่องการเป็นแท็กซี่เก่าหมดกังวลได้เลยนะครับ เพราะรุ่นนี้ไม่มีแท็กซี่มิเตอร์แน่นอน แต่ถ้าแท็กซี่รับจ้างตามต่างจังหวัดเนี่ยก็อาจจะพอเห็นได้บ้างนะครับ ผมเคยเห็นอยู่ครั้งสองครั้งนะสำหรับโฉมนี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นโฉมหนึ่งนะครับที่ตัวรถค่อนข้างทนทานมากๆ แม้หน้าตาของมันอาจจะไม่ได้ดูโฉบเฉี่ยวหรือโดนใจขาซิ่งสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันก็มีหลายๆคนนะครับที่มักจะพูดว่าเจ้าหยดน้ำคันนี้เนี่ยมันสวยสู้สามห่วงไม่ได้เลย ทั้งที่ตัวรถของมันเนี่ยออกมาหลังสามห่วงเกือบๆสิบปีนะ ก็เอาจริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับที่ความชอบของคนคนนั้นนั่นเองนะครับ สำหรับตัวผมเองเคยเห็นรุ่นหยดน้ำเนี่ยแต่งเรียบๆง่ายๆคลีนๆเนี่ยก็สวยดีไม่เบานะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยน่าจะขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลซะมากกว่านั่นเอง ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับมากับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ในรหัส ห้า เอ เอฟ อี ซึ่งก็เป็นเครื่องที่โคตรทนทานเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ทนทานน้องๆของ สี่ เอ เอฟ อี เลยแหละ และถ้าสำหรับสายใช้งานไม่เน้นหน้าตาสักเท่าไหร่เนี่ยคงต้องหลงรักเจ้าหยดน้ำคันนี้แน่ๆนะครับ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยมันทนใช้ได้เลยแหละ คือด้วยความถึกทนของรุ่นนี้นั่นเองนะครับ ก็ทำให้ผู้ใช้หลายๆคนเนี่ยอาจจะติดใจไปเลย และอะไหล่เครื่องยนต์เองก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่จุกจิกแน่นอน อะไหล่ก็มีสำรองเยอะสำหรับเรื่องของเครื่องยนต์ แทบจะเรียกว่าไม่ต้องหาเลยนะ คืออาจจะสั่งอาจจะเบิกได้เลยมือสองหรืออะไหล่เทียบหรือแม้อะไหล่แท้ก็ยังมีให้เราจับต้องกันได้อยู่ ตัวรถไม่จุกจิกแน่นอนนะครับ อันนี้พูดได้เลยเพราะว่าเคยสัมผัสมาแล้วนะครับ คือทนมากๆ คือกะจะแกล้งให้พังก็ไม่พังอะไรแบบนั้นเลยนะ และจุดสังเกตของรุ่นนี้นะ ผมคิดว่าจะเป็นเรื่องของอะไหล่บอดี้หรืออะไหล่ตัวถังนั่นเองที่ค่อนข้างจะหายากกว่าเพื่อนร่วมค่ายพอสมควรเลย คือก็เรียกได้ว่าหาได้แต่ก็หายากนะครับ ดังนั้นก็อาจจะเป็นข้อสังเกตให้ได้บ้างนะครับ ส่วนสาเหตุที่อะไหล่รุ่นนี้หายากก็คือตัวรถรุ่นนี้ทำตลาดในบ้านเราก็จริงนะครับ แต่ไม่ได้ทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นหรือหลายๆประเทศนะ ดังนั้นเซียงกงที่นำเข้ามาขายเนี่ยก็หาอะไหล่ได้ยากกว่านั่นเอง แต่จริงๆก็พอมีนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลย แต่อาจจะมีน้อยกว่ารุ่นอื่น ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อสังเกตเอาไว้นั่นเอง แต่ผมเนี่ยคิดว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่ามันมีราคาในช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นมาจนถึง เจ็ดหมื่น บาท บางทีแล้วเราอาจจะหาได้ในราคา สี่หมื่น กว่าบาทด้วยซ้ำไปนะ เรียกว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ และถ้าวันนี้ยังมีคนมาถามผมอยู่ว่ามีเงิน ห้าหมื่น เนี่ยจะซื้อรถมือสองรุ่นอะไรได้บ้างนะ ผมคงพูดได้ว่าโซลูน่าหยดน้ำแน่ๆนะครับ รุ่นที่สี่ของคลิปนี้แล้วนะครับ และที่ผมจะพูดถึงต่อจากนี้นั่นก็คือ Toyota Soluna Vios นั่นเองนะครับ หรือหลายๆคนมักจะเรียกมันว่า Vios ตัวแรกก็ได้ หรือจะเรียกว่า Vios สองพันสาม ก็ได้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก Soluna หยดน้ำนั่นเองนะ แต่มีความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เรารู้สึกว้าวมากๆนะครับ เพราะว่ารูปโฉมดีไซน์ที่ปรับเปลี่ยนไปนั่นเอง มีการออกแบบให้ดีขึ้นมากๆ และขนาดของตัวรถ ที่ดูนั่งสบายขึ้น แล้วก็ไม่ค่อยอึดอัดเหมือนตอนที่เป็นโซลูน่าหยดน้ำนะครับ แต่จริงๆแล้วพอเข้าไปนั่งข้างในมันก็ไม่ได้กว้างขึ้นเท่าไหร่นะ ก็น่าจะเป็นเรื่องของหลังคาเท่านั้นแหละที่ดูสูงขึ้น ส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ จะมากับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ในรหัส หนึ่ง เอ็น แซด เอฟ อี วี วี ที ไอ นั่นเอง ซึ่งทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของทางค่าย Toyota เลยนะ ที่ทำให้ตระกูล Vios เนี่ยมาจนถึงปัจจุบันได้เลยกับเครื่องยนต์บล็อกนี้ จริงๆแล้วในปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนเครื่องยนต์ไปแล้วนะครับ แต่สำหรับเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยรู้สึกจะลากใช้หลายโฉมพอสมควรเลยแหละ และถ้าพูดถึงราคาที่เราจะเห็นกันได้ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ ก็จะอยู่ราวๆ แปดหมื่น บาทจนถึงแสนนิดๆนั่นเอง ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพตัวรถด้วยนะครับ ว่าช้ำหรือว่าสมบูรณ์แค่ไหนอะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งตัวรถเนี่ยถ้าเป็นเกียร์แมนนวลเนี่ยก็จะมีราคาที่ถูกกว่าเกียร์ออโต้นิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณ หมื่นสองหมื่น อะไรแบบนี้นะครับ ก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะ ซึ่งผมก็แนะนำนะครับว่าถ้าอยากเช็คราคาเนี่ยก็หาที่ Marketplace ของ Facebook ได้นะครับ หรือว่าในเว็บขายดีเองก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งคำแนะนำของผมก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะนัดดูรถกันเนี่ยควรเช็คเครดิตพ่อค้าให้ดีซะก่อนนะครับ หาหลักฐานที่อยู่พ่อค้าให้ครบถ้วนนะครับ ก่อนที่คุณจะโอนเงินมัดจำไป เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีการโกงกันบ่อยมากๆนั่นเองนะครับ ก็ด้วยความหวังดีจาก Outdoor Channel แล้วกันเนาะ รุ่นที่ ห้า เป็นรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ชื่อของมันก็คือ Toyota Corona ท้ายโด่ง หรือว่า เอส ที หนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นเอง อดีตรุ่นฮิตอีกหนึ่งรุ่นสำหรับเจ้าท้ายโด่งคันนี้นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหารถใหญ่ๆ ราคาไม่แรงหันมามองรุ่นนี้ได้เลยนะครับ แม้ว่าจะไม่ค่อยเห็นคนพูดถึงกันสักเท่าไหร่ แต่บอกได้เลยนะครับว่าความทนทานของรุ่นนี้เนี่ยไม่แพ้รถในตระกูลโคโรล่าในยุคเดียวกันอย่างแน่นอน เครื่องยนต์เองถ้าเป็น หนึ่งจุดหก จะมากับรหัส สี่ เอ เอฟ อี ในตำนานนั่นเองนะครับ สุดถึกสุดทนที่เรารู้จักกัน และถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนี่ยจะมากับรหัสตัวแรงอย่าง สาม เอส เอฟ อี ซึ่งจะพาคุณหลังติดเบาะไปด้วยกันเลยนะ ในเรทราคาใกล้ๆกันนี้นะครับ ก็จะมีโคโรนาท้ายแยกและโคโรนา เอ็กซิเออร์ ที่ปีใหม่กว่าท้ายโด่งนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของคุณแล้วกันนะครับ ว่าจะชอบบอดี้ไหน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็แทบไม่ค่อยจะต่างกันสักเท่าไหร่นะ ยกเว้น เอ็กซิเออร์ นะครับ ที่จะดูดีขึ้นมานิดหนึ่งนะ ก็ไม่ได้ต่างกันสำหรับบอดี้ แต่ด้านในเนี่ย เอ็กซิเออร์ น่าจะหรูกว่านะ ตรงนี้ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องอะไหล่ของเครื่องยนต์ก็หาไม่ยากนะครับ อย่างที่เรารู้กันเลยว่าเครื่องยนต์ตระกูลนี้เนี่ยมีเยอะมากๆในไทยเรานะครับ คือไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เกี่ยวกับอะไหล่เครื่องยนต์ต่างๆ ส่วนเรื่องของอะไหล่บอดี้หรืออะไหล่ตัวถังเองเนี่ยอาจจะไม่ได้หาง่ายเท่ากับอะไหล่เครื่องยนต์นะครับ แต่ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ขาดแคลนนะ ก็ยังพอหาได้นะครับ ไม่ได้เลวร้ายอะไร ดังนั้นก็เรียกได้ว่าสบายใจได้นะ นอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้วนะครับ เพราะว่าออปชันเองก็ไม่ได้แบบมีไฟฟ้าอะไรมากมาย ดังนั้นระบบไฟเนี่ยก็คงไม่ต้องไปกังวลกับมันมากนะครับ ซึ่งก็นับเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันจุกจิกกวนใจนั่นเอง สำหรับคนที่ชอบอะไรง่ายๆชิวๆใหญ่ๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่า Toyota Corona เอส ที หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือเจ้าท้ายโด่งเนี่ยมันเหมาะกับคุณมากจริงๆนะครับอ่าลืมบอกราคาไปนะครับ ราคาในปัจจุบันเนี่ยราวๆ สี่หมื่น บาทจนถึง เจ็ดหมื่น บาทแล้วแต่สภาพนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะ และถ้าหากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากใจดีเติมข้อมูลที่ถูกต้องลงไปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าไปอ่านกัน สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ